แลงนี้ก็มายั่วน้ำลายพี่น้องแซ่บๆอีกคือเก่านะคะ อันแนวแซ่บแนวมันแนวอ้วนก็ยกให้นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เห็นแต่ว่าอยากลดหุ่นนะคะพี่น้อง แต่แนวกินนะคะ มีแต่ของมันๆนะคะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่เรื่องลดหุ่นเนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้ก็ขอแซ่บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ มื้อนี้แม่น้องมะนาวต้มหมูเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ต้มอันหมูสามชั้นนะคะ เนื้อหมูโลหนึ่งนะคะพี่น้องนะคะ สิมากินเมี่ยงหมูเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ มื้อนี้ใส่วุ้นเส้นนะคะพี่น้องนะคะ ใส่ผักสลัดในสวนเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะ อามลงไปคำแรกก็แซ่บโลดนะคะพี่น้องนะคะ นี่ก็พากันกินข้าวแลงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆก่อนที่พ่อเพิ่นสิออกไปสวนนะคะ เอาข้าวแลงบ่ทันได้ย่อยมาข้าวเช้าต่อนะคะ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็มากินข้าวนะคะพี่น้อง มื้อนี้สิพาเด็กน้อยไปตลาดนัดนะคะ อยู่ในอำเภอตลาดนัดทุกวันอังคารนะคะ มันก็จะมีข้าวของหลายนะคะ ผลไม้รากไม้ผัก หยังต่างหญ้าหยังต่างๆนะคะพี่น้องหลายนะคะ ของใช้ของสอยเสื้อผ้าอิหยังก็ทุกอย่างล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับปีเนาะนะคะ ของกินแนวกินแนวอยากนี่ล่ะค่ะพี่น้อง หมูเห็ดเป็ดไก่ก็หลายนะคะ มื้อนี้สิกินข้าวเช้านะคะ แล้วก็จะออกไปตลาดนะคะ มื้อนี้จะนั่งรถโดยสารเด้อค่ะเด้อนะคะพี่น้องนะคะ พอกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา อั่น นั่งรถโดยสารไปตลาดกันนะคะ ตลาด อันระยะทางก็ประมาณยี่สิบโลนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยี่สิบกว่าโลนะคะ นี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปกลับก็ประมาณ อั่น สี่สิบโลเนาะนะคะพี่น้องนะคะ น้องแตงโมก็ไปนำนะคะ น้องมะนาวก็ไปนำนะคะ ยายก็ไปนำนะคะ ก็นี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พอมาฮอดตลาดแล้วนะพี่น้องก็มาหาซื้อของใช้ของสอยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายพายายมาซื้ออั่นเสื้อผ้า น้องมะนาวเพิ่นก็สิได้ชุดงามสามชุดพู้นเด้อพี่น้องนะคะ เพิ่นก็พากันซื้อสองคนพี่น้องเพิ่นนะคะ พอซื้อของเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งท่ารถอันโดยสารเนาะนะคะ ข้าวของก็หลายนะคะพี่น้อง ซื้อ ซื้อหลายอย่างอยู่นะคะพี่น้องนะคะ ก็มีผู้มาตลาดหลายอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นตลาดนัดวันอังคาร คนก็สิมักมาซื้อของใช้ของสอยคือกันนะคะ นี่เราก็นั่งท่ารถคราวหนึ่งนะคะ นั่งกินอั่นน้ำกินหมากไม้ท่านะคะพี่น้อง อันหลังจากที่มาจากตลาดแล้วนะคะพี่น้องหิวข้าวคักนะคะ ได้บักแตงมานะคะ จะตำบักแตงกินนะคะ นี่ได้ฮอดบักสะตอนะคะ บักแตงกับอันปิ้งไก่ไม้หนึ่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องแบบง่ายๆแบบเร่งด่วน อันหิวข้าวคักนะคะ พอกินข้าวกินน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่น้องมะนาวก็มาถัก ถักไหมพรมนะคะพี่น้อง เป็นการเฮ็ดตุง ตุงใบโพธิ์นะคะ นี่มากกี้ก็มานั่งให้กำลังใจนอนสบายเฉยนะคะ พอตกแลงมานะคะพี่น้อง แลงๆนะคะแม่น้องมะนาวก็ได้ต้นบักนาวเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ เห็นบ่ ต้นบักนาวจะเอามาปลูกนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่ค่อยมีบักนาวนะคะ บ่มีบักนาวกินนะคะ ปลูกไว้มันก็บ่เป็นหมากให้นะคะ ก็นี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่ แม่น้องมะนาวเตรียมดินเห็นบ่ ดินหม่องนี้ว่าสิปลูกบักทุเรียนนะคะพี่น้อง อันเบิ่งทรงแล้วคิดว่าอันซื้อเพิ่นกินโลดซะนะคะ บ่น่าสิรอดนะคะพี่น้อง บักทุเรียนเห็นแต่อันคิดว่ามันปลูกยากหลายนะคะ ก็เลยเอาบักนาวนี่ล่ะค่ะ เอามาลงนะคะ พอได้อันเก็บใส่อันกับข้าวกับน้ำ ใส่ตำบักหุ่งนะคะเนาะ บักนาวในบ้านก็มีนะคะที่ปลูกไว้นะคะ แต่ว่าเป็นบักนาวที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติที่เรากินอันเม็ดมันหว่านนะคะ แม่น้องมะนาวก็ถอนมาปลูกนะคะ แต่ว่ามันบ่เป็นหมากให้ ก็เลยนี่ล่ะพี่น้องไปซื้อต้นบักนาวต้นนี้แปดสิบบาทเด้อค่ะเด้อพี่น้องนะคะ อันต้นไม้ อันพันธุ์ไม้ซุมื้อนี้แพงนะคะพี่น้องนะคะ จากเมื่อกี้อันต้นละสี่สิบห้าสิบบาทนะคะ ซุมื้อนี้อันพันธุ์ไม้ต่างๆค่อนข้างที่จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ปลูกง่ายๆนี่แหละค่ะพี่น้อง แม่น้องมะนาวก็หันอันใบไปทางทิศตะวันออก เฮ็ดทรงคือๆนะคะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง พอเราปลูกแล้วเราก็จะเอา เอาเศษไม้เศษหยังนะคะพี่น้อง มาอันกั้นไว้นะคะ บ่ให้ไก่มันเขี่ยนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าไก่ไทบ้านเพิ่นเลี้ยงก็หลายนะคะ แม่น้องมะนาวก็บ่ได้ล้อม ล้อมรั้วอันบ้านนำนะคะ นี่นะคะ พอปลูกแล้วเราก็รดน้ำเลยนะคะพี่น้อง เห็นบ่ ต้นบักนาวแปดสิบบาทนะคะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นหมากให้บ่นะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ อันเพิ่นว่ามัน มัน มันดกคัก พ่อค้าเพิ่น คนขายอันพันธุ์ไม้ พันธุ์บักนาวนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลูกบักนาวนะคะ ก็มีหยังก็อยากปลูกไว้หลายๆนะคะพี่น้อง อิหยังที่เราจำเป็นต้องใช้ในการประกอบอาหารทุกอย่างนะคะ ก็พยายามปลูกไว้นะคะ จากนั้นก็จะมาให้อาหารปลานะคะพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกแม่น้องมะนาวก็เริ่มสิใหญ่แล้วนะคะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณบ่แม่นพอเดือนแล้วบ่นะคะ ก็พอเดือนแล้วล่ะค่ะพี่น้องนะคะ พอเดือนแล้วล่ะนะคะ เพิ่นก็เริ่ม อั่น กินอาหารได้หลายกว่าจากแต่กี้นะคะ นี่นะคะ มาถ่ายเบิ่งต้นบักนาวนะคะ บักนาวต้นนี้ที่เคย อั่น บอกว่า อั่น ถอนต้นมาปลูกนะคะ มันบ่ค่อยเป็นหมากแหมค่ะพี่น้อง หรือว่าเราต้องแต่งกิ่งออกหลายหลายบ่พี่น้องนะคะ เอามื้อนี้ก็พาพี่น้องชมอิหยังต่างต่างหลากหลายมาโดนแล้วนะคะ หลายนาทีอยู่นะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจ ช่วยกดไลก์กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อต่อไปนะคะ มื้อนี้ก็สิขอลาไปแล้ว ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปแม่น้องมะนาว สวัสดีค่ะ